ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถาม ในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ channel ตาณทาโร่ channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 79 ตรงกับวันที่ 13 เมษายน 2568 วันนี้ทีมงานจะดูดวงและตอบคำถามของคุณปีเตอร์กันนะครับ คุณปีเตอร์นั้นส่งคำถามเข้ามาในคลิปตอบคำถามครั้งที่ 76 และเป็นสมาชิกของ channel ตาณฑวะด้วย ทีมงานจึงรับคิวตอบคำถามไว้ โดยใช้สิทธิ์ของสมาชิก และจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการตอบคำถามนะครับ ทีมงานขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งคำถามเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปนะครับ
ใครก็ตามที่ต้องการให้ทีมงานตอบคำถามด้วยการดูดวง ทีมงานจะรับคำถามของท่านโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ท่านไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริง เพียงแต่บอกชื่อเล่นที่จะใช้ในการตอบคำถามมาก็เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือวันเดือนปีและเวลาเกิด สถานที่เกิด เพศและอาชีพนะคะ ต้องบอกมาให้ชัดเจน ท่านที่สนใจสามารถถามได้1คำถามนะคะ ทีมงานก็จะตอบคำถามให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมงานจะรับคำถามสัปดาห์ละ1ท่านนะคะ ใช้ระบบส่งก่อนได้ก่อน เราจะตอบคิวแรกเท่านั้น ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ ทีมงานจะตอบให้เป็นกรณีพิเศษ และทีมงานขอไม่ตอบดวงชะตาเดิมซ้ำภายใน 3 เดือนหรือว่า 12 เทปนะคะ หากท่านส่งคำถามไม่ทันก็ขอให้รอจองใหม่ในรอบหน้าค่ะ และเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และทีมงานอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ท่านที่สนใจก็สามารถส่งคำถามได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะมาดูดวงของคุณปีเตอร์กันนะคะ คุณปีเตอร์เกิดวันที่ 15 เมษายน 2516 เวลา 13:09 น.ที่กรุงเทพพอเทียบเป็นจันทรคติก็ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู เพศชายนะคะ อายุ 51 ปี 11 เดือน มีอาชีพรับราชการ พอเราผูกดวงวางลัคนาแล้วคุณปีเตอร์มีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ อยู่ที่ 4 องศา 48 ลิบดา เมื่อดูตามลัคนาราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟ เป็นคนใจร้อนเชื่อมั่นในตัวเอง รักในเกียรติและมีศักดิ์ศรีค่ะการดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือการดูดาวที่สถิตในเรือนชะตานะคะ โดยเริ่มจากภพตนุไปจนถึงวินาศะดังนี้ ภพแรกคือภพตนุนะคะ มีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุด ตามตำราว่าอายุยืนอยู่ให้ทายเกต คนที่มีดาวเกตกุมลัคนา มีอายุยืนนะคะ เพราะว่ามีบุญทำบุญสะสมมาเยอะนะคะ ไม่ค่อยเจ็บป่วย จะเจ็บป่วยก็ไอเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นแล้วหายเอง ในชีวิตนี้ไม่ค่อยต้องไปหาหมอเลยนะคะดาวเกตทำให้เจ้าชะตาเป็นคนมีเซนส์พิเศษนะคะ ใครมาดีมาร้ายก็รู้ได้ มักสัมผัสในสิ่งที่คนอื่นสัมผัสไม่ได้ มีจินตนาการ มีไอเดียดีๆ ไอเดียแปลกใหม่ จะเก่งพวกงานดีไซน์ แล้วก็งานความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ดาวเกตทำให้เจ้าชะตาเป็นคนฉลาดนะคะ เรียนรู้เข้าใจได้ทุกวิชา เป็นคนชอบอ่านหนังสือจากข้างหลังไปข้างหน้า ชอบเรียนศาสตร์แปลกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฮเทคล้ำสมัยก็ชอบ โบราณคร่ำครึไปเลยไปจนถึงศาสตร์ลึกลับต่างๆ แต่ดาวเกตก็ลืมเก่งเช่นเดียวกันนะคะ คนที่เป็นดาวเกตมักคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นเด็ก มีความเยาว์วัย มีความพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ และความเยาว์วัยนี้นะคะ ก็จะอยู่กับคนที่เป็นดาวเกตนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นเด็ก ไม่ว่าอายุของเราจะมากไปเท่าไหร่ก็ตาม ดาวเกตนะคะทำให้เป็นคนใจบุญ ชอบช่วยเหลือ โดยมากชอบพูดจาคนเดียวนะคะ คนรอบข้างมักจะเห็นว่าคนที่เป็นดาวเกตเนี่ยเขาจะเป็นคนแปลกๆ การที่คุณปีเตอร์มีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดนะคะ มหาอุดนี่แปลว่าสูงยิ่ง ทำให้การช่วยเหลือของคุณปีเตอร์เนี่ยได้ผลดียิ่ง สมมุติว่าเราช่วยเขาน้ำหนัก10นะคะ ได้ผลเป็นร้อยเลย ก็คือการให้คำแนะนำหรือการช่วยเหลือบางอย่างนะคะ บางทีเราคิดว่าเราช่วยเขาแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าผลของการช่วยเหลือนี้นะคะ ส่งผลสูงมาก อย่างเช่นไปให้กำลังใจใครเนี่ย ทำให้คนบางคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ย เขากลับมีความหวังในชีวิตขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นหัวใจของคนที่เป็นดาวเกตมหาอุดเลยค่ะ
ภพต่อมาคือภพกระดุมพระที่แปลว่าเงิน มีดาวมฤตยูและดาวจันทร์ เรามาดูดาวจันทร์ดวงเล็กกันก่อนนะครับ จันทร์ได้ทำเนียบราชาโชค คือได้เงินมาพอกินพออยู่ ไม่เคยอดอยาก อยู่สบายแบบราชา ไม่เคยต้องลำบากในการหาเงินหาทองมาเลี้ยงชีพ ส่วนมฤตยูนั้นเป็นดาวใหญ่ หมายถึงต้องทำเรื่องใหญ่ๆระดับประเทศจึงจะได้เงิน ถ้าหากทำเรื่องเล็กๆ ก็จะไม่ค่อยได้เงินนั่นเอง มฤตยูนั้นเปรียบเสมือนภาชนะที่ปิดสนิท คนที่มีดาวมฤตยูที่พบการเงิน จึงเป็นคนเก็บเงินเก่ง ไม่ค่อยยอมใช้จ่าย นอกจากจะเป็นเรื่องของจันทร์เท่านั้น คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว สามีภรรยา เรื่องกินเรื่องใช้จ่ายในบ้าน จึงจะมีการใช้จ่ายออกไป รวมถึงอ่านคู่กันจะเป็น 02 ที่แปลว่าเก่งกาจนอกบ้าน หมายถึงถ้าได้เงินมาก็จะต้องออกไปต่อสู้กับการงานนอกบ้าน ถ้าหากอยู่เฉยๆจะไม่ได้เงินนั่นเองภพต่อมาคือภพปุตตะ คือเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือเป้าหมายกับบั้นปลายของชีวิต ในภพนี้มีดาวราหู ที่แปลว่าความวุ่นวาย ความโกลาหล ความเปลี่ยนแปลง ราหูนั้นเป็นดาวใหญ่ ส่งผลให้มีบุตรหรือบริวารลูกน้องเป็นคนคิดการใหญ่ มีไหวพริบปฏิภาณดี มีลักษณะที่จะเป็นคนวุ่นวาย เจ้าอารมณ์ ชอบสร้างความเปลี่ยนแปลง หรือเป็นพวกนักปฏิวัติ พวกชอบแหกกฎไม่รักษาระเบียบวินัย บุตรหลานลูกน้องนั้นจะชอบนำปัญหามาให้เราแก้ไข เวลามีลูกน้องก็จะมีมากมาย แต่เวลาไม่มีก็ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว เจ้าชะตามักมีเป้าหมายเป็นราหู คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตในการทำเพื่อแผ่นดิน หรือทำอะไรให้กับประชาชนผู้คนส่วนใหญ่ ในบั้นปลายชีวิตจะมีความวุ่นวาย ความเปลี่ยนแปลงมากขึ้น สมัยเยาว์วัยไม่ค่อยวุ่น จะมาวุ่นวายต้องใช้ไหวพริบแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในยามที่มีอายุมากขึ้นนะครับ
ภพต่อมาคือภพอรินะคะภพอริมีดาว2ดวงเลย มีอังคารมหาอุดแล้วก็พฤหัสเป็นนิจนะคะ อังคารเนี่ยเป็นความกล้าความขยันทักษะพรสวรรค์ได้มหาอุดคือสูงยิ่ง แต่ดันไปตกอรินะคะ หมายความว่ามีทักษะฝีมือสูงยิ่งแต่ไม่ได้ใช้ เป็นคนไม่กล้าเสี่ยงแล้วก็ไม่ค่อยขยันในการฝึกฝนพฤหัสเป็นนิจตกอรินี่เป็นคนไม่ค่อยศึกษาตำรับตำรานะคะ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลักการคำสอนนะคะ มักคิดขัดแย้งชอบเถียงผู้ใหญ่ชอบค้านผู้ใหญ่ชอบเถียงครูบาอาจารย์นะคะ35เนี่ยเป็นคู่สมพลหมายถึงผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้ใหญ่ พอเป็นตกอรินะคะ หมายความว่าเจ้าชะตาไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เลย คุณปีเตอร์ไม่ค่อยชอบเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้ใหญ่ นอกจากนี้นะคะ35เป็นการอ้อนการขอตามตื้อ เป็นการใช้ปัญญาฉลาดแกมโกงพอไปตกอริก็หมายความว่าคุณปีเตอร์ไม่ชอบเรื่องแบบนี้นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาตื้อมาออดอ้อน แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเหลี่ยมใส่อีกด้วยค่ะมาดูภพต่อมาเป็นภพมรณะนะคะอันนี้หมายถึงความเจ็บป่วยหรือความเสื่อมถอยนะคะ แล้วก็มีดาวพุธ ดาวพุธเป็นประเป็นนิจซะด้วย ก็ยิ่งอ่อนไปใหญ่เลย ตำราว่าเจรจาอ่อนหวานทายพุธก็ทำนายว่าเจรจาไม่เก่งนะคะ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบค้าขาย แล้วพุธเป็นประเป็นนิจก็ยิ่งเสียหายเข้าไปอีก ทำให้คำพูดไม่มีน้ำหนักนะคะ พูดแล้วคนไม่ค่อยเชื่อถือค่ะ
ภพต่อมาคือภพสุภะที่หมายถึงผู้ใหญ่เจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชา หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดความเจริญ มีดาวอยู่สองดวง คืออาทิตย์เป็นมหาอุดกับศุกร์ที่เป็นประ เรามาอ่านทีละดวงกันก่อนนะครับ อาทิตย์มหาอุดตกสุภะคือ คิดหยิ่งในศักดิ์ศรีอย่างมาก คิดว่าตรงต่อหน้าที่อย่างมาก คิดอยากมีวินัยอย่างยิ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ทำ เพราะอยู่แค่ในความคิด ส่วนดาวศุกร์ได้ทำเนียบประตกสุภะ คือมีความฝันและจินตนาการ เป็นคนคิดมาก หมกมุ่นในความคิด แต่ยังไม่ได้ลงมือทำ แต่เมื่อรวมกันคู่16นั้นเป็นคู่สมพล หมายถึงความชื่นชอบ ชื่นชม ตกภพสุภะ คือเป็นคนมีความคิดที่ดี มีความเจริญก้าวหน้า เจ้าชะตากับเจ้านายผู้ใหญ่ มีความปลาบปลื้มชื่นชม ให้เกียรติซึ่งกันและกันดี ภพต่อมาคือภพกัมมะ มีดาวเสาร์ได้ทำเนียบมหาจักร เดินเสริฐ ดวงการงานแรงมาก แต่มาลำพังคนเดียว เลยทำงานแบบศิลปินเดี่ยว เพราะไม่มีดาวร่วม เล็ง โยกหน้าหรือโยกหลัง และดาวได้องค์เกณฑ์ เดี๋ยวเราจะอธิบายในหน้าต่อไปนะครับ การงานของเจ้าชะตาเป็นแบบดาวเสาร์ คือเหนื่อย หนัก เครียดในเรื่องงาน ทำงานเอาจริงเอาจัง ต้องอดทน ถึงไม่ชอบก็ทำได้ ทำงานด้วยความใจกล้า ใจถึง รอบคอบ ระแวดระวังดี ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ เวลาทำงานจะปกป้องคนในปกครอง คนที่อ่อนแอกว่าเสมอ เป็นหัวหน้าที่ใจถึงพึ่งได้นั่นเอง
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมานะคะ คือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ เราก็มาอ้างอิงตามตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ พระเคราะห์องค์เกณฑ์กล่าวว่า พระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้คือนระเอกะจตุอัมพุกีตสัตตปัสสวทศนะคะดวงชะตาของคุณปีเตอร์เนี่ยลัคนาราศีสิงห์เราดูตามรูปก็จะมีดาวเสาร์ที่ภพกัมมะเป็นภพที่10นะคะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีประเภทปัสสาวะ เมื่อมีดาวในภพที่10ก็คือได้เกณฑ์ปัสสาวะทศ ในตำราจากทีปนีกล่าวเอาไว้ว่าโสรกินทางภูมิปาลังนะคะโอ้โหแปลว่าถ้าพระเสาร์เป็นเกณฑ์จะเป็นกษัตริย์รักษาแผ่นดิน ก็ทำนายให้ทันสมัยนะคะ ก็คือดวงชะตานี้สูงส่ง คุณปีเตอร์จะมีอำนาจปกครองเหนือผู้อื่น ประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่ดวงนี้นะคะมีอังคารพฤหัสไปตกในช่องเบียน ก็คือช่องอรินั่นเอง ก็ต้องทำนายถอยมานิดนึงว่า ดวงชะตาของคุณปีเตอร์มีความสูงส่งก็จริง แต่มักจะประสบกับปัญหาและเป็นขาลงในภายหลังค่ะการดูพื้นดวงในระดับต่อมาก็มาดูว่าดาวได้รูปลักษณะพิเศษหรือไม่นะคะ ดวงของคุณปีเตอร์มีดาวใน3ราศีธาตุดินนะคะ มีเสามหาจักรเดินเสริฐอยู่ที่ราศีพฤษภ มีจันทร์ราชาโชคนะคะ แล้วก็มฤตยูนะคะ อยู่ที่ราศีกัน มีอังคารมหาอุดนะคะ และพฤหัสเป็นนิจอยู่ที่ราศีมังกร ทีนี้ก็ทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ที่ทีมงานวงเอาไว้ให้นะคะ เรียกว่าตรีโกณธาตุดิน ลักษณะของตรีโกณธาตุดินคือสุขุมมั่นคงตั้งรับ แล้วก็เป็นหลักแหล่งที่แน่นอน คนที่มีดวงได้ตรีโกณก็หมายความว่า มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ ตรีโกณของคุณปีเตอร์เป็นตรีโกณเสมอ คือกระดุมพระอริกัมมะ หมายความว่ากิจการทำแล้วเสมอเท่าเดิม เพราะกระดุมพระคือเงินกัมมะคืองาน อริก็คือปัญหา นั่นก็คือว่าคุณปีเตอร์ทำงานได้เงินมา เอาเงินมาแก้ปัญหา แล้วก็ทำงานไปหาเงินมาแก้ปัญหาวนเวียนไปเช่นนี้นะคะ สรุปสุดท้ายกิจการนี้จึงเสมอเท่าเดิมไม่ได้งอกเงยหรือเจริญมากขึ้น พอเรามาดูดาวในตรีโกณนะคะ เป็นมฤตยูจันทร์อังคารพฤหัสเสาร์นะคะ หรือว่า 02357 นะคะ พอรวมกันแล้วไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่า แล้วก็มีทั้งดาวคู่ดีและเสียปะปนกันนะคะ มาดูกันนิดนึงก็คือ 25 คู่ธาตุนะคะ 35 คู่สมพล 3757 เป็นคู่ศัตรู แล้วก็มี 27 20 30 50 70 เป็นคู่กลางๆนะคะพอรวมกันแล้วเนี่ยถือว่าเป็นกิจการที่ขยับขยายยาก เพราะว่าดาวใหญ่เนี่ยเรียกว่า 570 นะคะ หมายความว่าขยับไปไหนไม่ค่อยได้ แล้วก็ 357 หมายถึงเป็นดาวคัดค้านคานอำนาจกันเอง จึงเป็นกิจการที่ไม่มีกิจกรรมอะไรมากนักนะคะ ถ้าต้องการจะทำอะไรก็จะมีเหตุมาคอยคัดค้านอยู่เสมอนั่นเองค่ะ
ดวงของคุณปีเตอร์นั้นมีดาวได้ตรีโกณอีกหนึ่งชุด เป็นตรีโกณธาตุไฟ มักเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหรือไฟฟ้า ตรีโกณชุดนี้เป็นตรีโกณถึงลัคนา เพราะอยู่ที่ภพตนุ ปุตตะ สุภะ คือทำด้วยตัวเอง มีผู้น้อยและผู้ใหญ่สนับสนุน ส่วนดาวในตรีโกณนั้นคือ เกต ราหู อาทิตย์ หรือพุธ ขออภัยเป็นเกต ราหู อาทิตย์ ศุกร์ 9816 รวมกันแล้วไม่ได้ก๊กเหล่าอะไร และมีดาวคู่ที่ทั้งดีและเสียปนกัน มี 16 คู่สมพล 18 คู่ศัตรู 89 91 96 และ 86 ที่เป็นคู่กลางๆ รวมๆแล้วเป็นกิจการที่ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ ไม่รุ่งก็ร่วง มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอยู่เรื่อยๆ ต้องทำกิจการแบบปิดๆเปิดๆถึงจึงจะดี กล่าวโดยสรุปได้ว่าคุณปีเตอร์นั้นเป็นดาวเกต มีบุญ ให้ความช่วยเหลือใครผู้นั้นก็ได้รับผลประโยชน์จากการช่วยเหลือดียิ่ง มีความเด่นในเรื่องการงาน ทำงานใจถึงรอบคอบ มีอำนาจปกครองคนที่ทำงานด้วย และประสบความสำเร็จในการงานได้ดี มีตรีโกณอยู่2ชุด มีกิจการที่เป็นของตัวเองได้ถึง2อย่าง และต้องทำควบคู่กันไปนะครับ
ต่อมาจะเป็น part ของการดูดาวจรนะคะ หลัง 13 พฤษภาคม 2568 ดวงแรกเราก็ดูพฤหัสกันก่อนนะคะ พฤหัสจรเข้าราศีมิถุน พฤหัสยกเข้าภพลาภะนะคะ คุณปีเตอร์จะสำเร็จการศึกษา หรืออาจจะเป็นการอบรมหลักสูตรต่างๆนะคะ ผู้ใหญ่หรือนักวิชาการเดิมที่ไม่ค่อยถูกกัน เพราะว่าเดิมพฤหัสตกอรินะคะ จะกลับมาช่วยเหลือให้ความสำเร็จนะคะการพิจารณาดาวจรกระทบดาวเดิมในลำดับต่อมานะคะ ก็คือดูว่า 5 จรมาโยก 9 นะคะ เดิมที่ภพตนุ เจ้าชะตาก็จะได้ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและทำให้เกิดความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้ 5 จรมาในมาโยก 16 เดิมที่ภพสุภะนะคะ ที่วงเป็นสีส้มเอาไว้ได้ 15 กับ 56 คู่ 15 เนี่ยเป็นคู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสทำให้มีทั้งความเจริญและความสำเร็จค่ะ ส่วนคู่ 56 เป็นคู่แข่งขันนะคะ ในความเจริญและความสำเร็จจะมีแคนดิเดตนะคะ ต้องแข่งขัน ระวังจะมีคนมาแย่งผลงานของเราไป ต่อมาอีกคู่หนึ่งนะคะ5จรมะเร็ง8นะคะข้ามไปเลยตรงที่ลูกศรตัวยาวที่สุดนะคะอยู่ที่ภพปุตตะหมายถึงลูกน้องบริวารนะคะ58เป็นเหตุสุดๆนะคะไม่สุดทางไม่เลิกราลูกน้องลูกหลานของเรานะคะเขาจะใช้ทั้งความรู้ทั้งไหวพริบต้องใช้ทั้งทางโลกทางธรรมนะคะขุดมาหมดเลยหรือไม่ก็ทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าชะตาจะได้ตั้งเป้าหมายชีวิตบางอย่างไว้แบบสุดๆไปเลยค่ะต่อมานะคะเป็นการดูดาวเสาร์และราหูจรมาเข้าราศีกุมนะคะ78นี้เป็นคู่ยิ่งใหญ่ดาวจรคู่ยิ่งใหญ่มาเข้าภพปัตตนิทำนายว่าคนรักคนสนิทจะได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่เสาเดิมมาจากกัมมะคืองานนะคะส่วนราหูเดิมมาจากปุตตะคือบุตรบริวารหรือเป้าหมายทำนายเพิ่มเติมได้ว่าเรื่องยิ่งใหญ่ที่จะทำนะมาจากเป้าหมายหรือความหวังในเรื่องงานนั่นเองค่ะเราก็มาดูดาวจรกระทบดาวเดิมด้วยนะคะเมื่อสักครู่ดูเฉพาะดาวจรไปแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าอาทิตย์กับศุกร์นะคะมาโยกหน้า78ที่จรมาส่วนราหูเดิมโยกหลังนะคะแล้วก็มีเกตเล็งนะคะตามลูกศรที่ชี้ไว้เลย3ลูกศรนะคะมาดูไล่กันนะคะเอาผลจาก16ก่อนนะคะ16เดิมอยู่ที่สุภะนะคะอาทิตย์ศุกร์ก็จะได้เป็น1678หมายความว่าความยิ่งใหญ่ที่จะทำแบบโลดโผนลัดขั้นตอนแหกกฎระเบียบแบบก๊กโจร678นะคะก็จะถูกอาทิตย์หรือผู้ใหญ่ที่เคร่งวินัยหรือโดนระเบียบราชการขัดขวางเอาไว้ต่อมาดูดาวเกตที่รอรับนะคะทำให้ได้789ความยิ่งใหญ่นี้จะต้อง97ก็คือ97ต้องเสี่ยงแทนคนอื่นนะคะแล้วก็98หมายถึงเจ้าชะตาจะต้องตัดสินใจนะคะครั้งนี้ความยิ่งใหญ่ครั้งนี้มาถ้าไม่รุ่งก็ร่วงกันไปเลยต่อมาดูราหูที่ปุตตะรอรับนะคะทำให้ได้788หมายถึงลูกน้องลูกหลานสนับสนุนเรื่องความยิ่งใหญ่ให้เรานั่นเองดังนั้นเมื่อ78จรมาให้ความยิ่งใหญ่นะคะในปีนี้ก็จะส่งผลกระทบกับคนที่มีลัคนาราศีสิงห์นะคะทั้งในเรื่องตนุปัตตนิสุภปุตตะก็คือเรื่องส่วนตัวเรื่องคนรักคนสนิทหุ้นส่วนเจ้านายผู้ใหญ่และลูกหลานบริวารครบครันกันเลยค่ะสำหรับคุณปีเตอร์นะคะความยิ่งใหญ่เนี่ยจะนำมาทั้งการชิงไหวชิงพริบการฉกฉวยโอกาสความเสี่ยงการตัดสินใจและยังต้องคำนึงถึงกฎระเบียบอีกด้วยนะคะที่กล่าวมานี้ก็คือการอ่านดาวจรกระทบดาวเดิมนะคะส่วนในตอนต่อไปจะเป็นการดูภาพรวมค่ะ
ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามของคุณปีเตอร์นะครับ โดยภาพรวมแล้ว หลังจากดาวตรีเทพย้าย จะมีผลต่อดวงในปี 68 อย่างไรบ้างครับ ช่วงนี้ทีมงานก็จะได้ยินคำว่าตรีเทพค่อนข้างบ่อยเนาะ โดยรวมๆแล้วปีนี้มีดาวที่ย้ายราศี 3 ดวง คือพฤหัส เสาร์ และราหู แต่ว่าในการยกครั้งแรกๆนี้เนี่ย ดาวพฤหัสกับราหูเนี่ยโอเค 2 ดาวนี้ยกไปจริงๆแต่ดาวเสาร์นั้นเป็นการยกข้ามราศีแค่3เดือนอีก100วันดาวเสาร์ก็จะยกกลับมาอีกครั้งเพราะฉะนั้นดาวเสาร์จะยกจริงๆนี้ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับไว้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนั้นก็แล้วกันแต่ในเมื่อถามมาแล้วเราก็ต้องตอบไปตามสถานการณ์เนาะก็ถือว่าแปลกๆนิดนึงเพราะปกติเนี่ยตรีเทพมักจะใช้เรียกพระศิวะพระพรหมและพระนารายณ์เนาะแต่คราวนี้เป็นพระพฤหัสพระเสาร์และพระราหูเนาะโอเคก็ถือว่าก็พอเข้าใจได้อยู่ดียังไงสักสิ่งที่ถามมาก็คือดาวใหญ่ยกแล้วส่งผลอย่างไรนั่นเองเนาะคราวนี้เราได้ฟังความหมายของดาวใหญ่ยกกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแต่ละดาวส่งผลยังไงและมันมาถึงยังไงของเราคราวนี้เราจะอ่านให้มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นก็แล้วกันเนาะสำหรับคุณปีเตอร์นั้นชัดเจนเลยว่าดาวจากภพกัมมะจรเข้าภพปัตตนิจะเป็นปีที่ได้ทำงานอย่างหนักมากและยิ่งเป็นดาวเสาร์จรมาคือเราทำงานอย่างยิ่งใหญ่อย่างหนักจรมาเจอราหูเป็นคู่ที่ดีการงานจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งแต่ถามว่าเราชอบไหมก็คงไม่ชอบเท่าไหร่เพราะเราเป็นดาวเกตดาวเกตนั้นเป็นดาวที่ดีต่อดาวสุภเคราะห์ถ้าพฤหัสพุธศุกร์จันทร์มาถึงจึงจะดีแต่ถ้าหากเสาร์มาราหูมาแบบนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จเราอาจจะไม่ได้ต้องการเท่าไหร่นักแต่ถ้าหากว่าเรามองไปแค่นั้นมันก็คงเป็นปีที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ทีมงานได้เห็นและอยากจะให้คำนึงถึงก็คือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยหรือจะประสบความสำเร็จเมื่อกำลังจะมาถึงมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในโลกนะครับคือปีนี้มันอาจจะเยอะหน่อยก็จริงเพราะว่าเสาจรเจอราหูจรนะใครๆก็ได้คู่มิตรนี้ไปหมดแต่ว่าดวงของคนที่ดาวคู่นี้จะมาส่งผลถึงเยอะๆเนี่ยมันก็มีแค่ราศีที่ดาวคู่นี้โยกถึงเท่านั้นเองซึ่งราศีสิงห์ราศีของคุณปีเตอร์นั้นเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นทีมงานก็อยากจะบอกว่าถ้าหากการงานมาถึงตัวลูกน้องเชียร์ให้ไปทำอะไรก็ทำให้เต็มที่และจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับถึงแม้ความสำเร็จนั้นเราอาจจะไม่ได้ต้องการเท่าไหร่ก็เถอะแต่ในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับลูกน้องมันเกี่ยวข้องกับคนในเรื่องงานแปลว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอื่นเพราะฉะนั้นคิดซะว่าทำเพื่อคนอื่นด้วยก็คงดีนะครับก็ขอจบรายการกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับการตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนๆรายการตอบคำถามจากดวงดาวก็ขอจบไว้เท่านี้หวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะจะเป็นประโยชน์ต่อท่านเจ้าของคำถามแฟนๆรายการหรือท่านผู้ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อยหากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของช่องตาณฑวะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ